But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started, any place, anytime.
นี่ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Minecraft กันทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็บอกผมใน NEXO Master Z กันเช่นเคยนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอัปเดต Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ตัวเต็มนั่นเองนะครับ ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมก็จะมาบอกว่ามีว่ามันมีอะไรใหม่นะครับ ไปดูครับว่ามีอะไรใหม่บ้างครับ รอครับ รอครับ ครับ เสร็จแล้วครับก็เดี๋ยว สักครู่นะครับ สักครู่ครับ สักครู่ อ่าครับ ก็ สิ่งที่มาใหม่ครับใน ก็ไม่มีครับ มีวิเทอร์อะไรก็ปกติครับ ดันเจียนก็ปกติครับ แต่ว่าอัปเดตเสียงครับ คือเสียงรถไฟ เสียงฟ้าร้องครับ ผมได้ฟังว่าเป็นยังไงอะเสียงฟ้าร้องก็ เออไปฟังกันนะครับผม ก็ เออไม่รู้ว่าฝนมันจะตกตอนไหนครับผมก็ เออฝนตกคนก็ฟังกันดีๆกันนะครับผม อันนี้เสียงรถไฟจะเป็นอย่างนี้ครับ อืม เดี๋ยวกดไลค์ก็กดไปเลยครับ เห็นนะครับ เสียงอัปเดตใหม่ครับ เป็นไงครับ ก็แบบ อือหือ สุดยอดมากเลยฮะ เสียงอ่ะ สุดสุดยอดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ดันเจียนเนี่ย มันไม่ได้แค่แค่โจมตีเราจู่โจมเราอย่างเดียวครับ คือดันเจียนเนี่ย มันจะจู่โจมปลาหมึกด้วยครับ ดูครับดูครับ นะครับ นะครับเป็นไงครับเป็นไงนะครับ ก็จะยิงเลเซอร์มาเนี่ย อือหือท่านผู้ชมอาจมองไม่ชัดครับแต่ผมจะยิงยาในมิชชั่นครับ คอยดูดีๆครับ แล้วก็ปลาหมึกครับแล้วมันจะยิงครับ เห็นไหมเขาจะยิง โอ้ครับเป็นไงครับมันเท่มากนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรที่รีวิวมากนะครับ ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็ เอ่อ คอมเมนต์ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ